เธอบอกข้างถนนมันอันตรายเธออยากเข้าไปในเมือง
แต่ลูกกูว่าพรุ่งนี้มึงไม่รอดแน่เลย
ยาที่กูเพิ่งชงลงไปในแก้วมันโคตรจะขมพวกผมโคตรจะงงว่าเธอก็ไม่ใช่นมแต่โคตรจะหวานก็แบบว่าเธอกินกาแฟเธอไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลไม่ว่าจะกูชิลุยวีพวกผมก็มีแต่เธอต้องการ
มาก่อนบ่ายสอง
ที่พวกผมไม่สามารถจะให้มันไม่ใช่สิ่งมันไม่ใช่ของที่ผมสามารถจะให้ไม่เกี่ยวกับ
มาก่อนบ่าย
ทองไม่เกี่ยวกับเงินที่ใช้นั่นก็คือหัวใจขออนุญาตให้ผมเอาเก็บมันไว้ เพราะผมไม่สามารถ
แกไม่รอดแน่
กับผู้หญิงที่คิดว่าผมไม่ใช่เธอไม่อยากลำบากอยู่ข้างถนนใช่ไหม
แกไม่รอดแน่
จริงพี่ผมเข้ากัน
ไม่ใช่ผู้ชายที่เธอนั้นไปงั้นเธอเข้าไปเถอะโลกใบใหม่เธอต้องการจะไปมันอยู่ไม่ไกลเถอะ
เข้ากัน
เข้ากัน
เธอนั้นทิ้งมันไว้แล้วเธอก็ไปเถอะอันธพาลที่เธอ
อะไรเนี่ย
อย่าให้ต้องพูดภาษาใต้
The Strongest ไอเนมกุนไม่ไลฟ์จริง <laughs> มันไลฟ์จริง
อ๋ออะไรเนี่ยว่าอ่ะ
เนี่ยมันไลฟ์
ฮะ
เนี่ยมันไลฟ์จริง โอ้แล้วได้ยินเสียงตัวเองด้วยแม่ง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ได้ยินเสียงเอ้าโดนเคาน์เตอร์เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
มาตื่นแล้วอ่ะ what the fuck
กดติดตามเนี่ยไรเนี่ย
ตามมีติดตาม
ไรเนี่ยไรเนี่ย
มีบอกสเปคคอมเนี่ย
นี่กูเงียบ
แม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนดูเลย ขออนุญาตคัดลอกครับ ขออนุญาตคัดลอก
ผมกดติดตามแล้วครับ
ขออนุญาตฝากขออนุญาตฝาก ฝากฝากเพื่อนเพื่อน stream ฝากเลย ลื่นลื่น เดี๋ยวไลฟ์ไม่เขียนอย่างนั้นหรอวะ
เออไม่รู้แม่งกูตกภาษาไทยแม่ง นี่เนมกูด เออเข้าไปได้ไงเนมกูดเดี๋ยวแม่ง
เดี๋ยวไลฟ์ไม่เขียน
ไรเนี่ยทำไม Roblox เป็นอย่างนี้เนี่ยเออไม่รู้แม่ง
Roblox แนวตั้ง
ภาษาไทยแม่ง
อารมณ์แบบใด
เนี่ยนี่ไง
ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็น
ปิดละปิดละ
จริงกูหายมากกว่าเอเลี่ยน
ไม่ได้ยิน
กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่
ไม่ ไม่มั้ง
เข้าไปเล่นกับเนมกูดดีกว่า ไหนวะ หาชื่อเนมกูดไม่เจอ
ผู้คนจะมาบอกว่ากูเฮียแล้วกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครียดตั้งกูมันสูงแต่กูเตี้ยกูเหมือนฉันได้เลียแฟนมึงเข้ามา
โอ้ยเสียงเข้าเนี่ยว่ะ
จริงๆน้ามันแม่มึง แล้ววัน
เสียงเข้าเนี่ยว่ะ
กูมองเห็นฮีบนหน้ามึง
ลาจะผ่านไปเท่าไรแต่แพ้ในใจ ไม่อาจจะรับมัน
เรียวออเค้ก
ไม่มีไม่มีชื่อเนมกูด
ข้าวกัน
มึงเล่นรหัสไหนเนี่ยพี่ มึงเล่นรหัสไหนเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไรเนี่ยอะไหนเนี่ยเล่นรหัสไหนเนี่ย ชื่อมาเดียวชื่อมาดิ ไรเนี่ยอะ ไหนเนี่ยเล่นรหัสไหน
แล้วโดนแล้วโดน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 
ไอเนม